สวัสดีครับผมพลังศิลสิทธิ์นะครับผมก็วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับผมก็วันนี้เรามีโอกาสได้ไปพยาบาลแมคเคนนะครับผมก็ตอนที่เราไปเยี่ยมเขานะครับผมเราก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณยายนะครับคุณยายเล่าว่าตอนเด็กๆนะครับผมเกิดและโตมาที่สันกำแพงนะครับไม่ห่างไกลจากที่นี่นักนะครับผมแต่ตอนเด็กๆคุณยายก็มี แผลนะครับผมที่ขานะครับซึ่งคุณยายก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นคือเป็นอะไรนะครับผมก็ตามภาษาเด็กนะครับผมก็ไม่รู้เรื่องก็เห็นมีแผลก็ไปรักษา กับคุณหมอนะครับผมคุณหมอก็ให้ยามาทายานะครับผมก็ทายาไปนะครับผมหรือว่ารักษาไปนะครับผมก็ หายเป็นปกตินะครับผมและหลังจากนั้นอีกประมาณ2ปีนะครับผมแผลก็เริ่มเกิด ขึ้นซ้ำที่เดิมนะครับผมแล้วมันเหมือนกับมันลามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนั้นก็คุณยายก็อายุเริ่ม โตขึ้นแล้วนะ10 กว่าขวบนะครับผม ก็ได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับผมแล้วคุณหมอพบว่าคุณยายเป็นโรคเรื้อนครับผม ก็ คุณยายบอกว่าตอนที่ไปโรงพยาบาลนะครับผมคุณหมอก็เมื่อทราบว่าคุณยายเป็นโรคนี้คุณหมอก็โวยวายกับคุณยายนะครับผมคุณยายรู้สึกเหมือนกับว่าถูกปฏิเสธเลยนะครับผมเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับเหมือนกับเรามีความอับอายของเราอยู่แล้วที่เราไม่อยากให้ใครรู้แต่ว่า อยู่ๆคนนั้นก็พูด ด้วยเสียงดังนะครับผมในท่ามกลางผู้คนมากมายทำให้คุณยายต้องรู้สึกอับอายครับผม แล้วก็คุณยายก็ถูกส่งตัวไปยังอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับผมก็คุณยายบอกขอบคุณพระเจ้านะครับผมที่โรงพยาบาลนั้นคุณหมอก็ปฏิบัติกับคุณยายอย่างดีนะครับผมไม่ได้แบบรังเกียจนะครับผมคุณหมอได้จับขาคุณยายมาพาดไว้ที่ขาเขานะผมแล้วก็ทำการรักษานะคุณหมอบอกว่าโอ้ ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นอะไรนี่นะนะครับแล้วคุณหมอก็ทำการส่งตัวคุณยายนะครับผมไปยังโรงพยาบาลอีกแห่งนะครับก็คือโรงพยาบาลแมคเคนนะครับผมก็ ในสมัยก่อนครับก็ที่นี่เป็นที่ ศูนย์ที่รักษาคนที่ป่วยที่เป็นโรคเรื้อนนะครับผมก็ คุณยายก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้านะครับผมเมื่อไปถึงที่นั่นนะครับผม ก็คุณยายก็พบกับคุณหมอคนหนึ่งนะครับผมชื่อคุณหมออลิซาเบธนะครับผมก็ตอนที่พวกเราฟังว่าเราก็ตกใจนะครับผมอลิซาเบธนี่มันชื่อเพื่อนของเรานี่เองนะครับผม ก็คุณยายบอกคุณหมอเป็น Missionary นะครับผมก็ เมื่อเจอคุณยายก็วิ่งแล้วเข้ากอดคุณยายนะครับผมแล้วก็คุณยายก็ได้ทำการรักษาตัวที่นั่นนะครับจน หายเป็นปกตินะครับผมและตอนนี้คุณยายก็ยังอยู่ที่นั่น อยู่ที่โรงพยาบาลแมคเคนนะครับผมบ้านที่เขาจัดหาให้นะครับผม มาเป็นเวลากว่ามากกว่า 40-50 ปีนะครับผมก็คุณยายรู้สึกแบบขอบคุณพระเจ้ามากที่มีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้านะครับผมผ่านทางการช่วยเหลือ จากของ Missionary เหล่านั้นเองรวมถึง ที่โรงพยาบาลแมคเคนนะครับผมก็ตอนที่ผมฟังคุณยายเล่าเรื่องนะครับผมก็น้ำตาเกือบจะไหลแล้วนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็ทำงานในหัวใจผมเพิ่มมากขึ้นครับก็คือว่ามันเป็นเรื่องราวจริงๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาที่พระเจ้า ทำงานในชีวิตเขาแล้วเขาได้พบกับความรักของพระเจ้านะครับผม และผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็จะหนุนใจ พี่น้องเราอีกหลายๆคนนะครับผมและผมเชื่อว่ามันยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย นะครับผมที่รอคอยพวกเราอยู่นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะครับ